ดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ 62 โกฮังสุดยอดนักรบที่สามารถพัฒนาไปเป็นนักรบที่มีความสามารถมากเพียงพอในการโค่นล้มนักเวทแห่งสวรรค์ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับ Dragonball Hakai ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็น Dragonball Hakai ในตอนที่ 62 นะครับและย้ำเตือนว่าเป็น fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยนะครับรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับและหากคุณนั้นยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยผมแปะ playlist ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าด้วยเหตุการณ์ของดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ 62 เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว โดยบิลนั้นได้ถามนะครับกับไปโกฮังแหละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับร่างต้นที่เป็นศพนะครับหากทำการขับไล่นะครับพวกนักเวทแห่งสวรรค์ออกจากร่างนั้นไปโกฮังจึงตอบกลับไปเลยแหละครับว่ามันก็ไม่มีวิธีอื่นหรอกถ้าอยากให้พวกนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องอยู่ในร่างนั้นต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าหากวิญญาณของนักเวทแห่งสวรรค์นั้นเนี่ยออกจากร่างพวกเขายังไงก็แล้วแต่ร่างของพวกเขานั้นก็ต้องตายลงไปอย่างแน่นอนมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บิลได้ยินแบบนั้นจึงตอบกลับไปในทันทีช่างเป็นสถานการณ์เนี่ยที่ฉันเนี่ยไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่เลยเพราะไม่ทางใดทางหนึ่งก็เกิดแต่ข้อเสียหนทางหนึ่งก็จะต้องถูกใช้ร่างนั้นไปตลอดชีวิตอีกหนทางหนึ่งก็ต้องเสียชีวิตไปหากขับไล่วิญญาณพวกนั้นออกโดยเทพทำลายล้างจากวันที่ 8 อย่างรีคิวนะครับจึงพูดเสริมขึ้นมาถ้าพวกนายเนี่ยได้ฟังความเห็นของฉันเนี่ยฉันจะบอกว่าพอเถอะเรื่องในอดีตนะเรามาเริ่มเรื่องในอนาคตกันดีกว่านักเวทนั้นตั้งใจจะทำอะไรต่อจากนี้และจะเกิดอะไรขึ้นในอีก6 เดือนข้างหน้าไปโกฮังจึงตอบกลับไปพวกคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายของนักเวทคือการทำให้ซารัสนั้นกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งใช่ไหมล่ะเหลืออีก2ขั้นตอนสำหรับพวกเขาในการบรรลุเป้าหมายขั้นตอนแรกคือการรวบรวมสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้ง5ให้เสร็จสิ้นซึ่งเป็นส่วนที่ทำให้ซารัสนั้นถูกแบ่งออกไปเพื่อรวมสัตว์ร้ายทั้งหมดเข้ามาด้วยกันพวกเขายังต้องการมาจินบูและจาเนป้าเห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นจะตามล่าสัตว์ร้ายในอนาคตอย่างแน่นอนเทพทำลายล้างจากวันที่ 9 อย่างซีดราเลยถามนี่คือขั้นแรกของพวกมันใช่ไหมแล้วขั้นที่ 2 ล่ะไปโกฮังจึงตอบกลับไปต้องมีกระบวนการทั้งหมดเพื่อปลดปล่อยซารัสฉันจะไม่ระบุละเอียดมากสักเท่าไหร่นะเพราะพูดตรงๆพวกฉันนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดตรงนี้มากมายสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่เรารู้คือกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการรวบรวมพลังงานจำนวนมหาศาลพลังงานจะถูกใช้ทั้งเพื่อปลดปล่อยสัตว์ร้ายที่ยังถูกคุมขังและเพื่อประกอบพิธีกรรมบางอย่างที่น่าจะรวมพวกมันนั้นเข้าด้วยกันเพื่อทำให้ซารัสนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งโกคูได้ยินแบบนั้นนะครับจึงเสนอข้อคิดเห็น ฉันจำได้เหมือนกันนะตอนที่เจ้าบาบิดี้นั้นเนี่ยต้องการจะปล่อยตัวเจ้าบูออกมาน่ะเขาก็รวบรวมพลังมหาศาลเหมือนกันนะกว่าจะปล่อยจอมมารบูออกมาได้ไปโกฮังนะครับจึงพูดกลับไปจอมมารบูที่ปล่อยออกจากวันที่ 7 งั้นเหรอจริงๆแล้วเป็นตัวแทนของพลังรวมทั้งหมดของจอมมารบูดั้งเดิมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนั่นเป็นขอบเขตจำกัดของใครก็ตามที่ปล่อยเข้าไปในขณะนั้นเองและคิดว่ารังไหมที่เขาวางไว้นั่นก็เป็นรังไหมดั้งเดิมของจอมมารบูที่ถูกลอกเลียนแบบและด้อยกว่ามากกล่าวโดยย่อเลยก็คือหากคุณคิดว่าจำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมากในการปล่อยจอมมารบูบนโลกนั้นเนี่ยมันยังน้อยเกินไปสำหรับการจะปล่อยทั้งหมดที่มีในตอนนี้เอาจริงๆแล้วพลังเทียบเท่าในการปลดปล่อยนั้นอาจจะต้องทำแบบนั้นเนี่ยที่มีพลังเพิ่มขึ้นหลายพันครั้งเลยล่ะถึงจะปล่อยจอมมารบูตัวจริงได้ถ้าอย่างนั้นสัตว์ตัวอื่นนั้นก็จะถูกทำพิธีกรรมแบบนี้ด้วยเช่นกัน เทพทำลายล้างจักรวาลที่ 5 อย่างอาแรกนะครับมีข้อสงสัยก็เลยถามแปลว่าพวกนักเวทพวกนั้นจะต้องสะสมพลังขนาดไหนกันละนะถึงจะปล่อยพลังพวกนั้นออกมาได้โกคูนะครับนึกขึ้นได้ก็เลยตอบกลับไปตอนบนโลกบาบิดี้มันก็ทำแบบนั้นนะผ่านการต่อสู้ของคนบนโลกที่หนักจนทำให้เกิดเป็นพลังงานที่ทรงพลังแล้วก็ปลุกจอมมารบูขึ้นมาได้นะไปโกฮังได้ยินแบบนั้นนะครับเลยเข้าใจนั่นสินะเจ้าพวกนั้นเนี่ยคงต้องการตั้งใจแบบนั้นแน่นอนว่าแต่ว่าการต่อสู้เนี่ยมันก็มีหลายระดับพอควรเลยละอีกทั้งสงครามที่จะเกิดขึ้นมันจะคงครอบคลุมไปทั้งจักรวาลด้วยพลังของนักรบและเทพเจ้าทั้งหมดที่มีทั้ง 12 จักรวาลทำให้พวกนักเวทแห่งสวรรค์นั้นสามารถปลดปล่อยพลังของสัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้ง 5 หรือแม้กระทั่งฟื้นคืนชีพซารัสมาได้โกคูนะครับก็เลยพูดต่อนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเจ้าพวกนั้นเนี่ยถึงเตือนเราเกี่ยวกับการโจมตีที่เกิดขึ้นอีก 6 เดือนข้างหน้าเพราะพวกเขานั้นต้องการพลังของพวกเราในการต่อสู้เพื่อรวบรวมพลังในวิธีนี้ยังไงล่ะจึงทำให้เทพทะเลล้างจักรวาลที่2นะครับอย่างเฮเรสเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนะครับถึงกับบ่นในทันทีช่างเป็นสถานการณ์เนี่ยที่มันดูสับสนเหลือเกินนะเพราะถ้าพวกเราหรือมนุษย์นั้นแข็งแกร่งขึ้นและต่อสู้กันเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นไปตามแผนของเจ้าพวกนั้นแต่ในทางกลับกันถ้าพวกเรานั้นไม่แข็งแกร่งพวกเรานั้นเนี่ยก็ยากที่จะสามารถต่อกรเจ้าพวกนั้นได้ดูจะเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบเนี่ยทั้งสองรูปแบบเลยบิลที่ได้ยินแบบนั้นยิ่งรู้สึกหงุดหงิดขึ้นไปอีกเจ้าคนพวกนี้ทำกับว่าพวกเรานั้นเนี่ยทำอะไรเจ้าพวกนั้นไม่ได้เลยพวกมันต้องชนะอยู่ฝ่ายเดียวฉันเนี่ยโกรธมากเลยนะหรือแม้แต่เทพทะเลล้างอย่างรีคิวนั้นก็เห็นด้วยนะครับกับความคิดเห็นนี้พวกเรานั้นจะสอนไอ้พวกนั้นเองว่าอย่ามายุ่งอย่ามาแย้มกับเหล่าเทพทะเลล้างอย่างพวกเราส่วนเทพทะเลล้างเบลมอสนั้นได้พูดขึ้นมาเอาล่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเจ้าพวกนักเวทพวกนั้นต้องการอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยเราควรทำอะไรกันก่อนส่วนเทพทะเลล้างกีเตล่าแสดงความคิดเห็นไม่มีทางที่จะโจมตีเจ้าพวกนั้นก่อนเลยหรือไงหรือเราต้องรอให้เจ้าพวกนั้นเนี่ยเข้ามาโจมตีเราก่อนแต่ไปโกฮังจึงตอบไปแหละครับว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่พวกเขานั้นไม่สามารถตามหานะครับเหล่านักเวทแห่งสวรรค์ได้เพราะพวกเขานั้นมีเวทมนต์ในการปิดนะครับหรือว่าซ่อนอยู่นะครับอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับดังนั้นจึงไม่มีทางเลยที่สามารถค้นเจอนะครับเหล่านักเวทแห่งสวรรค์ได้จนกว่าเจ้าพวกนั้นจะปรากฏตัวขึ้นสิ่งเดียวที่เราทำได้ในตอนนี้คือการรอและใช้มาตรการการป้องกันให้มากที่สุดเท่าจะเป็นไปได้สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องการจะเสนอแนะเหล่าเทพทำลายล้างทั้งหมดเตรียมตัวของคุณและสิ่งมีชีวิตในจักรวาลของคุณให้พร้อมในการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่จะมาถึงเพราะพวกเหล่าผู้พิทักษ์สวรรค์จะใช้มาตรการสำคัญทั้งเพื่อการเรียนรู้หรือแม้กระทั่งแผนการป้องกันนักเวทแห่งสวรรค์ที่จะมาขัดขวางพวกเราในอนาคตหลังจากนั้นไปโกฮังนะครับได้หันไปที่ท่านเซนโอและก็บอกกับท่านเซนโออย่างไรก็แล้วแต่ท่านเซนโอผมอยากจะขออะไรสักเล็กน้อยละกันก่อนอื่นเลยผมอยากให้พวกคุณนั้นช่วยครอบครองพลังที่เหลือของจอมมารบูที่พลากออกจากรังใหม่ซะให้พวกเขานั้นรวมอยู่ในตัวคนเดียวกันเพราะตอนนี้พลังทั้งสองถูกแบ่งออกเป็น2ชีวิตในจักรวาลที่7จงรวมตัวพวกเขาซะเพื่อพลังในการต่อสู้บิลที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหนะครับแล้วก็ตอบกลับไปอะไรกันและทำไมต้องตอนนี้ด้วยและทำไมการต้องมารวมพลังจอมมารบูกับเด็กนั้นด้วยล่ะทั้งที่ฉันเนี่ยเป็นคนปกป้องเจ้าเด็กนั่นแล้วก็เจ้าอ้วนนั้นด้วยนะอย่าลืมว่าคุณเป็นคนเพิกเฉยในการช่วยเหลือพวกเขาต้องเป็นฉันเนี่ยที่เป็นคนช่วยเหลือเองฉันจะต้องเป็นคนที่ได้ตัดสินใจในสิ่งนี้สิทำไมกันนายถึงต้องมาสนใจพวกเขาเอาในตอนนี้ไปโกฮังนะครับจึงตอบกลับไป เหตุผลที่ฉันเนี่ยไม่ได้ตามพวกเขางั้นเหรอเป็นเพราะว่าพลังของทั้งสองคนนั้นมันแยกออกจากกันพลังของมาจินบูนั้นถือว่าเป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเห็นได้ชัดเลยว่าผู้พิทักษ์ควรเป็นรังไหมที่มีพลังเกือบทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตดังนั้นการแยกตัวของทั้งสองคนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนควรรวมกันซะเพราะก่อนหน้านี้พลังที่แยกออกจากกันมันมีขนาดเล็กมากจนแทบจะไม่เกี่ยวข้องเลยกับการปลดปล่อยท่านสารัตบิลที่ยังหัวร้อนอยู่นะครับก็เลยด่ากลับไปหากไม่เกี่ยวข้องและทำไมต้องการมันในตอนนี้ล่ะและทำไมพวกนักเวทถึงต้องการพวกมันด้วยเพราะมันเป็นส่วนเล็กๆหรือไม่ความจริงก็คือเป็นพวกส่วนหนึ่งที่เรานั้นเนี่ยยังไม่แทบไม่ได้สนใจเลยฉันเชื่อว่าเราสามารถศึกษาพวกเขาและค้นพบสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสารัตได้ฉันเลยคิดว่านักเวทก็มีแนวคิดแบบเดียวกันเราผู้พิทักษ์ปรารถนาสิ่งนี้มาเป็นเวลานานแล้วแต่การเปลี่ยนแปลงหรือการทดลองใดๆกับรังใหม่นั้นเป็นสิ่งต้องห้ามโดยเด็ดขาดหรือแม้กระทั่งปล่อยพลังของมาจินบูที่ถูกปล่อยในจักรวาลที่7แล้วก็ตามทีคือเอาง่ายๆแหละมันไม่ควรไปยุ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่บิลนะครับตอนนี้นะครับทางด้านไปควางพูดอะไรมาก็ไม่เชื่อแล้วนะครับก็เลยพูดกลับไปคิดว่าท่านจะเชื่อใจอะไรแกได้อีกงั้นเหรอส่วนทางด้านนะครับท่านเซนโอนะครับก็เลยพูดกับบิลนี่คุณสามารถพาพวกเขาไปได้ด้วยไหมบิลที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจอะไรอะไรนะครับให้พาไปงั้นเหรอท่านเซนโอจึงตอบกลับก็แน่ละสิในเมื่อไพโคฮังนั้นรู้เรื่องนี้ดีทั้งหมดเลยและน่าจะทำได้ดีหากเลือกตัดสินใจที่จะทำในสิ่งนี้ซึ่งบิลนั้นนะครับก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากจะตอบรับนะครับในคำขอของเซนโอส่วนไพโกฮังนั้นนะครับก็ขอบคุณในตัวของเซนโอและก็พูดขอนะครับอีกคำขอหนึ่งโดยบอกแล้วว่าในจักรวาลที่7มีมนุษย์2คนที่น่าสนใจโดยผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้แก่ท่านเซนโอได้ฟังในภายหลังแต่สรุปเลยพวกเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยมีความสามารถมากเพียงพอที่สามารถพัฒนาจนสามารถชนะนักเวทแห่งสวรรค์ได้ซึ่งโกคูได้ยินแบบนั้นก็สงสัยแหละครับว่าจักรวาลที่7ใครมันเก่งขนาดนั้นล่ะพวกเขานั้นคือใครและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่จักรวาลที่7เป็นโกฮังนั้นกำลังฝึกฝนกับพิกโกโลอยู่โดยพิกโกโลบอกให้โกฮังเข้ามาซะโกฮังนั้นก็พร้อมที่จะต่อสู้กับพิกโกโลเพื่อทำการฝึกฝนให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นหรือว่าคน2คนที่ไปโกฮังหมายถึงนั้นหนึ่งในนั้นจะมีโกฮังหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับก็ต้องเฝ้ารอรับชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับมังงะดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่62นะครับก็หวังทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและถ้าหากคุณนั้นอยากจะรับชมอะไรนะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลฮะไคก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเช่นนะครับที่มันปลีกย่อยออกไปนะครับมันจะมีจักรวาลเสริมอีกก็จะสามารถทำให้ทุกคนได้รับชมได้นะครับและย้ำเตือนว่าเป็น fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ